สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุคน วิดีโอนี้เป็นวิดีโอบันทึก การทำสวนในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสวนครัวน้อยๆปลูกผสมผสานแบบธรรมชาตินะคะ ในเดือนพฤษภาสองพันยี่สิบสาม อากาศก็เริ่มอุ่น เฮาก็เริ่มปลูก มันฝรั่งลงไปก่อนนะคะ การปลูกแบบธรรมชาติแบบ บ่ไถพรวนนะคะ แล้วก็เฮาก็บ่บ่พรวนดินขึ้นนะคะ เฮาจะปลูก อยากปลูกตรงใดก็ปลูกลงไปเลย ถ้าอยากให้เป็นแถวเฮาก็ ทำให้เป็นแถว ถอนหญ้าหรือวัชพืชออกแล้วก็ปลูกลงไปเลยจ้า สถานที่เฮาปลูกอยู่ขณะนี้เป็นเมืองหนาวนะคะ อาจจะบ่เหมือนที่เมืองไทย พืชบางอย่างต้องรออากาศอบอุ่นถึงปลูกได้ มันฝรั่งนี่เฮาปลูกลงไปก็ หนาวๆเขาก็บ่เป็นหยังนะคะ เขาอยู่ในดิน เวลาอุ่นๆเขาก็จะโผล่ขึ้นมาคือเก่า เขาบ่ตายนะคะ แต่ต่อไปเขาก็จะปลูกถั่วลงไป เขาก็จะรออุณหภูมิได้นะคะ พอเดือนมิถุนา เฮาก็ปลูกถั่วลงไป ถั่วชนิดนี้ก็ต้องการความอบอุ่นจักหน่อย ปลูกถั่วบำรุงดินเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้ดินนะคะ ที่เฮาบ่ไถพรวนนี่ก็มันก็จะเป็นผลดีต่อจุลินทรีย์ตัวดี แล้วก็ไส้เดือนนะคะ มันจะบ่ได้ไปทำลายโครงสร้างของเขา ไส้เดือนนี่ก็เขาก็มาอาศัยอยู่ใต้ต้นพืชของเฮานะคะ เขาก็จะถ่ายมูลออกมา เฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ต้นพืชของเฮาก็จะงาม จากนั้นเฮาก็ปลูกบักฟักทองนะคะ ฟักทองลงไปเลย เฮาก็ปลูกแซม ระหว่างแถว ชอบกินอีหยังหรือมักอีหยังก็ ปลูกลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเราชอบกินฟักทองนะคะ เราก็เลยปลูกสลับ สับว่างกันไปนะคะ ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ รอบ่นานนะคะ ทุกอย่างก็ออกดอกนะคะ มันฝรั่งก็ออกดอกตอนนี้ก็ ถั่วก็ออกดอกแล้วคือกัน แล้วก็ฟักทองก็ออกดอกตามมานะคะ ปลายเดือนสิงหานี่ก็เฮาก็จะมาเก็บถั่วกันนะคะ แล้วก็จะไปเบิ่งฟักทอง ฟักทองก็ติดลูกเลยแล้วนะคะ
แช่มชื่นใจแล้วค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะเอาคนละลูกก็พอ แล้วนะคะ ติดลูกแล้วดูสิ เดือนนี้ติดหมากแล้ว
ตอนนี้เราก็ทยอยเก็บผักสีเขียว แต่ละมื้อเราก็เอาไปกิน เอาไปทำสลัด เอาไปเก็บ เอาไปไว้ถนอมอาหารนะคะ เอาไปตากแห้ง เอาไปแช่ช่องฟรีซ มีหลายๆก็ เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านกินนำนะคะ นี่ค่ะเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ ก่อนเราสิมาแพ็คใส่ถุงเราก็ไปลวกน้ำร้อนสามนาที แล้วก็บัดนี้ก็เอามาน็อกน้ำเย็น แล้วก็บัดทีนี้ฮะเอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็มาใส่ถุง นี่ค่ะ เขียนวันที่ไว้ เอาไว้กินตอนหนาว ปลูกผักบ่ได้นะคะ นี่ค่ะเราก็มาใส่ช่องฟรีซไว้เลย หน้าหนาวเราก็จะได้มีผัก สดๆกินนะคะ สีเขียว
Und du hast heute Wurst gekauft, oder nicht?
อันนี้มันหลายๆเราก็เอามาอบใส่เตาอบลมร้อนนะคะ มัน ให้มันแห้งนะคะ แล้วก็บัดทีนี้ก็ คือกันนะคะ เก็บไว้ อันนี้เก็บแห้งนะคะ วิดีโอของปีที่แล้วเคยทำแห้งแล้วก็มีนะคะ เคยเฮ็ดไปแล้ว ผู้ใดอยากรู้วิธีทำแห้งก็ กดเข้าไปใน playlist นะคะ ไปเบิ่ง ถั่วก็ออกหลายหลายนะคะ เห็นบ่คะ ปลูกแค่อยู่ในสวนหลังบ้านในพื้นที่ บ่ถึงงานนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก็ได้หลายหลาย เราก็มีอาหาร เตรียมตัวกิน เอาไว้กินตอนหน้าหนาว ที่เราปลูกผักบ่ได้ ถ้าเราไปซื้อถั่วแห้งนี่อยู่ร้านค้านะคะ จะแพงมากเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบ ออร์แกนิกนะคะ ก็จะขายแพง
ใส่
หรือสินค้าบางยี่ห้อนะคะ
แพ็คถุงค่ะ
ก็ขายแพงคือกัน ขายแพงกว่าที่ปลูกแบบออร์แกนิกอีกก็มี ทุกบ้านนะคะ ที่เขามีสวนผักหลังบ้านเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำเอาเก็บผักไว้ถนอมอาหาร คนในเมืองหนาวนะคะ มันหาผักบ่ได้เนาะ ก็จะเตรียมตัว
มาเช็คเบิ่งนะคะ มีลม
เตรียมพร้อมอาหาร เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา อันนี้เราก็แพ็คไว้แล้วนะคะ แพ็คใส่ถุงไว้เรียบร้อย ฟักเขียวเราก็เก็บไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะมีฟักแห้งนะคะเราก็จะเก็บฟักแห้งเอาไว้ทำพันธุ์ครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็เราก็จะบ่ได้บ่ได้ซื้อพันธุ์นะคะบ่ได้ซื้อพันธุ์อีก เก็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆหมากฟักทองกับพอดีเลยนะคะไล่ๆกันมาก็เก็บหมากอื้อหมากฟักทองนำกันเลย ปีนี้เอ่อหมากฟักทองเฮาก็ลูกน้อยนะคะเฮาปลูกล่าช้าไปหน่อยนะคะ ปีหน้าเอาใหม่เฮาจะปลูกแต่หัวปีนะคะ วางแผนใหม่ แต่ก็กินได้นะคะ ลูกน้อยแต่ก็แซ่บคือกันนะคะ ฟักทอง วันนี้เก็บได้ฟักทอง เก็บฟักทองกับเก็บถั่วมื้อนี้น่ะ เก็บถั่วแห้งไว้ทำผักเอาอันนี้ไปเทก่อน เขียว เก็บถั่วแล้วบัดทีนี้เราก็เก็บมันฝรั่งตามเลยนะคะ จริงๆแล้วก็เก็บได้ตั้งนานแล้วนะคะ มันฝรั่งเฮาคาไปเมืองไทยเพิ่งจะมานะคะ ต้นมันมันก็เลยอันตายนะคะ มันบ่เห็นเถามันเฮาก็เลย หาหาอาจจะบ่ได้หลายปีนี้มันต้นมันตายลงไปก่อนแล้วหาต้นมันบ่พอนะคะต้นมันแห้งเหี่ยวไปเลยก็บ่เป็นหยังนะคะ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่ปีหน้าถั่วนี่เราเอาไว้ทั้งทำพันธุ์และก็ไว้บริโภคเมล็ดมันนำนะคะบ่ได้แต่เอาไว้ทำพันธุ์อย่างเดียวนะคะ เม็ดมันก็เอามากินได้ อันนี้อันนี้ฟักถั่วเก็บจากฟักถั่วดิบนะคะ กินเม็ดมัน เอาไปต้มกินนะคะในถั่วเมล็ดพันธุ์ถั่วที่ตากไว้หลายมื้อนะคะ เขาแห้งแล้วจะเอาไปเก็บไว้ในที่บ่ชื้นนะคะ เก็บไว้ทั้งฝักเลย เพราะว่าเราจะไปปลูกปีหน้าเราบ่ต้องแกะเมล็ดอ่าบ่ต้องแกะเปลือกเขาออก เก็บไว้ทำแนวนำแล้วก็เอาไว้กินพร้อมก็ได้นะคะ นี่ค่ะไว้ตั้งหลายได้ตั้งหลายเลย ปีหน้าเราก็จะได้ลดรายจ่ายการซื้อเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ออร์แกนิกนะคะ แบบธรรมชาติ ปลูกแบบธรรมชาติ เราจะบ่เคลือบยานะคะ เราจะเก็บไว้แบบนี้เลย ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า